ผีญี่ปุ่นยามะจิจิ ปีศาจภูเขา มีตาเดียวขาเดียวอ่านใจคนได้ ยามะจิจิ เป็นปีศาจที่อาศัยอยู่บนภูเขาหรือในป่าลึก มีลักษณะภายนอกเหมือนชายชราตัวเล็ก ผิวหนังเหี่ยวย่น ผมสีเทา แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆ หรือบางครั้งก็ใช้ใบไม้และฟางข้าวมาปกคลุมร่างกาย มันมีดวงตากลมโตดวงเดียวอยู่ตรงกลางใบหน้า ซึ่งอันที่จริงแล้วมันมีดวงตาสองข้าง แต่ข้างหนึ่งเล็กมากจนแทบมองไม่เห็น ในขณะที่อีกข้างหนึ่งใหญ่มาก เมื่อมองไกลๆจึงเห็นเหมือนกับว่ามันมีดวงตาข้างเดียว แต่มันมีขาข้างเดียว เวลามันเดินไปไหนจึงทิ้งรอยเท้าข้างเดียวไว้ ทำให้สามารถรับรู้ได้ว่าใกล้ๆนี้มียามะจิจิอาศัยอยู่ ให้รีบเผ่นหนีโดยเร็ว ยามะจิจิมีพลัง3อย่าง 1. ฟันของมันทรงพลังมาก ขนาดที่สามารถกัดให้กระดูกลิงหรือหมูป่าหักได้ เวลาพบเห็นสัตว์เหล่านี้กระดูกหักจึงคาดเดาได้ว่าเป็นผลงานของยามะจิจิ พลังที่สองคือพลังอ่านใจคน และพลังที่สามคือเสียงคำรามที่ดังราวกับแผ่นดินไหว พวกยามะจิจิมีความภาคภูมิใจในพลังเสียงของพวกมันมาก และมักจะประชันเสียงกันบ่อยๆ ทั้งกับพวกมันเองและกับมนุษย์ที่กล้าพอ แต่ผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันต้องระวัง เพราะพลังเสียงคำรามที่ยามะจิจิปล่อยออกมา สามารถทำให้มนุษย์ที่อยู่ใกล้ๆแก้วหูแตกตายได้ มีเรื่องเล่าว่าชายคนหนึ่งเข้าร่วมการแข่งขันตะโกนกับยามะจิจิ และแอบใช้ปืนไรเฟิลยิงไปหนึ่งนัด ตอนที่ถึงคราวตัวเองจึงเป็นผู้ชนะ แต่ยามะจิจิรู้ในภายหลัง ว่าชายคนนี้ใช้กลโกง จึงโกรธแค้นมาก มันลงจากภูเขาและตามชายเจ้าเล่ห์ไปจนถึงบ้าน และจัดการจนตาย ยามะจิจิเป็นปีศาจกึ่งดีกึ่งร้าย ขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์ที่เจอมันปฏิบัติกับมันอย่างไร ตามปกติแล้วมันจะไม่ค่อยพบปะผู้คนเพราะเกลียดความเจ้าเล่ห์ของมนุษย์ แต่บางคนก็เชื่อว่ามันหวาดกลัวมนุษย์ เนื่องจากมีตำนานหนึ่งเล่าว่า มีชายคนหนึ่งหลงทางบนภูเขา และพบยามะจิจิ เขากลัวมากจึงหยิบก้อนหินขว้างใส่ยามะจิจิ และคิดว่าจะต้องฆ่าเจ้าปีศาจนี้ให้ได้ ในขณะที่ยามะจิจิอ่านใจชายคนนี้ และหลบก้อนหินที่ขว้างมาได้โดยง่ายดาย ทว่าหินก้อนหนึ่งหลุดจากมือของชายคนนั้น และพุ่งตรงเข้าใส่ยามะจิจิ เจ้าปีศาจภูเขาเจ็บปวดและตกใจมาก มันรีบหนีไป และคิดว่ามนุษย์สามารถทำอะไรโดยไม่ต้องคิดก็ได้ น่ากลัวจริงๆ และอีกตำนานหนึ่งได้กล่าวถึง ชาวนาผู้ยากจนที่ได้รับเมล็ดข้าวจากยามะจิจิ เมื่อเอาไปปลูกข้าวก็ออกผลงอกงามดีมาก ทำให้ชาวนาร่ำรวยขึ้น เมื่อถึงฤดูหนาว ยามะจิจิก็ลงจากภูเขามาขอโมจิหรือข้าวเหนียวกิน ชาวนาก็ให้ยามะจิจิกินด้วยความซาบซึ้งในบุญคุณ แต่ในปีถัดไป ยามะจิจิก็เริ่มขอโมจิมากขึ้นเรื่อยๆ ชาวนาเริ่มกลัวว่ายามะจิจิจะทำให้เขากลับไปยากจนอีกครั้ง จึงวางแผนกำจัดยามะจิจิ และแผนนั้นก็สำเร็จตามที่ต้องการ แต่ก่อนที่ยามะจิจิจะตาย มันได้สาปแช่งชาวนาผู้นั้น ทำให้ตระกูลของชาวนาประสบภัยพิบัติกลับไปยากจนยิ่งกว่าเดิม
คามิคิริ ผีตัดผม ตัดผมหญิงสาวเพื่อทำลายงานแต่งงานระหว่างมนุษย์และภูตผี คามิคิริ หรือผีตัดผม เป็นผีในตำนานจากประเทศญี่ปุ่น ว่ากันว่าตัวมันมีลักษณะน่าเกลียด ดูคล้ายแมลงเปลือกแข็ง แขนขายาวเก้งก้าง มีปากเหมือนกรรไกร มือทั้งสองข้างเป็นใบมีด มันมีนิสัยชอบตัดเส้นผมของผู้คน ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นเพศไหน ชอบซ่อนตัวอยู่ตามตรอก ห้องนอน ห้องน้ำ หรือสถานที่มืดๆ มันมีความสามารถในการตัดทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่เส้นผม เสื้อผ้า ไปจนถึงภาพลวงตาที่เหล่าปีศาจสร้างขึ้น ทั้งยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ดุจสายลม ทำให้ดวงตาของมนุษย์มองตามไม่ทัน จึงไม่สามารถตั้งรับกับการโจมตีของมันได้ เมื่อรู้ตัวอีกที ผมยาวสลวยก็สั้นกุดไปเสียแล้ว วิธีการโจมตีก็ง่ายแสนง่าย มันจะย่องเข้าไปด้านหลังของเหยื่อ แล้วตัดผมเหยื่อในทันที ซึ่งเหยื่อจะไม่ทันรู้สึกตัว หรือรู้สึกเพียงว่าสายลมได้พัดผ่านไป เมื่อรู้สึกตัวอีกที เส้นผมก็จะหล่นลงมากองที่พื้น เหลือเพียงผมที่สั้นกุด เหยื่อบางรายจะไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำ จนกว่าจะโดนคนรู้จักทักเรื่องทรงผม ผีตัดผมเป็นผีที่ออกอาละวาดในยุคโบราณ สร้างความหวาดกลัวให้ทั้งชายและหญิงในสมัยโบราณ เพราะคนโบราณเชื่อว่า ผมยาวแสดงถึงความงาม ความมั่งคั่ง และสถานะของคนคนนั้น ทว่าแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นผี แต่ผีตัดผมไม่ได้ทำร้ายคน บางครั้งมันยังช่วยเหลือผู้คนด้วยซ้ำ มีตำนานเล่าว่า ผีตัดผมสามารถรับรู้ได้ว่าหญิงสาวคนไหนกำลังจะถูกบังคับให้แต่งงานกับภูตผีปีศาจ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะจบลงอย่างเป็นโศกนาฏกรรม มันจึงเข้าไปตัดเส้นผมของหญิงสาวคนนั้น เป็นการทำลายสายสัมพันธ์ระหว่างคนและภูตผี การยกเลิกการแต่งงานและชะตากรรมอันโหดร้าย ถือว่าได้เป็นการช่วยเหลือชีวิตของมนุษย์คนหนึ่ง โดยแลกกับการเสียสละเส้นผมอันงดงาม แต่บางตำนานก็เชื่อว่าตัวตนที่แท้จริงของผีตัดผมคือทานุกิหรือจิ้งจอก ซึ่งเป็นปีศาจที่ชอบแปลงกายมาสร้างความวุ่นวายหรือกลั่นแกล้งมนุษย์ ณ ปัจจุบันผู้คนไม่ค่อยรู้จักผีตนนี้แล้ว และมันก็ค่อยๆลดน้อยลงตามเวลา เพราะแฟชั่นการไว้ผมในปัจจุบันที่นิยมไว้ทั้งสั้นและยาวนั่นเอง